ครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ กล่าวคำนอบน้อมเป็นพระนะโมพร้อมกันก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาม อิมานิ มะยัง ภันเต วัตถิกะสาติกานิ ธูปะทีปะสังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัตถิกะสาติกานิ ธูปะทีปะสังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สุทินนัง วะตะเม ทานัง อาสวักขยวหัง นิพพานัง โหตุ
สาธุ
ครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาประเคนได้เลย
โยมมาเลย โยม นายโยมไปก่อนแล้วนะ นายโยมว่า นี่ของโยม โยมนั่นแล้ว มา ขึ้นมา วันนี้แหละ มาวันนี้แหละ
จะมาเกณฑ์การให้สงฆ์ทั่วหน้าผาสุกยิ่ง ไม่เฉพาะเจาะจงสงฆ์คนจีน รูปใดยิ่งน้อมรับนับเป็นบุญทั้งนั้น ได้ทุกรูป ได้ทุกรูป แม้ด้านท้ายได้ทุกรูป จ้ะ เป็นสิ่งของยกสูงๆ ยกจบแล้วก็ประเคนให้ที่ป้ารับประเคน จ้ะ เป็นบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิต เราปฏิบัติบูชาได้ทำกับไม้กับมือ จ้ะ ได้ทุกรูป ประเคนได้ทุกรูปครับ เสมอกันหมด แต่ด้านท้ายๆ ยิ่งดี จ้ะ มากราบที่เรานั่งก็ได้ครับคนข้างหลังจะได้เข้าไป จ้ะชื่นใจ ในวันสำคัญอย่างนี้หาโอกาสยากครับเรามารวมกันเป็นหมู่เป็นคณะเรียกว่าท่ามกลาง กัลยาณมิตรครับผู้มีศีลมีธรรม จ้ะ บังเกิดเป็นมงคลสัพพมงคลสิริมงคลบังเกิดแก่เรา จ้ะประเคนได้ทุกรูปคุณแม่ประเคนได้ทุกรูป จบศีลจบทานวางที่ผ้ารับประเคน สองมือสองมือ สองมือ ยกสูงสูงพอแมวรอดได้ จ้ะ ประเคนได้ทุกรูปเข้าไปประเคนได้ทุกรูป จับสองมือยกประเคนให้ เข้ามา จะขอให้ทุกคนมีจิตมั่นเมตตากันนิรันดร์การบุญใดที่เราได้ทำโปรดได้นำแผ่ไพศาล
ใช่ครับตรงนั้นแต่ถ้าผู้ชายก็ยกใส่มือได้เลย
พ่อแม่แม่วงวานครูอาจารย์สำราญใจหมู่สัตว์ทั้งใหญ่น้อยโปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกโรคภัยสุขสมใจทุกท่านทุกคนเทอญ
หลอดไฟ หลอดไฟ
<laughs>